คลิปนี้มันอะไรกันครับเนี่ยนี่มันศึกแห่งคนเจ้าชู้ว่าใครจะเป็นแบบคนที่แบบโลกต้องจารึกในการที่แบบใช้อาริสมาดวลหนึ่งหนึ่งนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงยังไงยังไง
เฮ้ยมังกร
เอ้ย ดีครับทุกคนครับช่วงระบายคูปองนะครับคนที่ชนะในแมตช์นี้นะครับจะมีสิทธิ์เลือกทุก skin ที่สามารถส่งได้ใน ROV ก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้นะครับก็เราไม่ได้ทำช่วงระบายคูปองมานานแล้วประมาณ3เดือนนะที่เราเอาตัวฮีโร่ตัวเดียวกันเนี่ยมาดวลกันโดยใช้แค่1 skill หรือว่ามีข้อจำกัดใดๆก็ตามที่มันทำให้การดวลเนี่ยสนุกมากขึ้นคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการดวลระหว่างอาริสและอาริสนะครับผมซึ่งผมจะให้ดวลโดยการใช้ skill 1นะครับโยนกับใส่เกราะใส่เกราะเนี่ยสามารถใช้ในการโยกย้ายได้แต่ห้ามออกในอาณาเขตของบ่อ Dark Slayer นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผู้เข้าแข่งขันจะมีด้วยกันทั้งหมด3คู่นะครับจะมี1คู่ที่เวลาดวลกันแล้วเนี่ยจะเข้าไปรอในรอบชิงเลยก็ คือคู่ขวาสุดนะครับเป็นบอลกับน้องเข้าฟ่างนะครับคู่นี้ถ้าใครชนะเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในรอบชิงเลยแล้วก็คู่ต่อมานะครับคู่ตรงกลางคือน่าจะเป็นคู่ที่มันที่สุดแล้วก็คือไปทางด้านของแบ็คคุงนะถึงแบ็คคุงจะไม่ได้เล่น ROV นานแล้วก็เถอะไปเล่นแต่ฟรีไฟร์นะแต่ฝีมือเขาก็ยังอยู่นะครับเจอกับทางด้านชานาสอสมการนะครับเหมือนเดิมก็คู่ที่3นะครับเป็นไอซ์กับบิ๊กนะฮะอันนี้รวมคนอ่องๆนะฮะดวลกันนะก็ทั้งหมด3คู่นะครับคู่แรกที่จะดวลก็เรียงกันตามนี้เลยนะครับคู่แรกก็จะเป็นขวาสุดตรงกลางและด้านซ้ายโอเคมาดูคู่แรกจะเป็นยังไงในส่วนของ spell นะครับก็เลือกตามความถนัดเลยว่าจะใช้อะไรแต่ว่าในการดวลครั้งนี้เนี่ยห้ามใส่ rune นะครับแต่ว่าคู่นี้นี่ครับผมให้ไลท์ควีนใส่ rune ได้เป็นกรณีพิเศษนะครับเพราะว่าน้องเขาเล่นได้ไม่นานครับ 2-3 ตานะซึ่งทางด้านซ้ายนี่เขาอยู่คอนมาก่อนนะครับพลังแฝงเหมือนกันนะอันแรกแนะนำแล้วก็อันแรกครับพลังแฝงใช้เหมือนกันนะกูบอกเหมือนกัน กูปรับแพ้แล้วให้น้องเขาเข้าชิงดีกว่าแพ้ครับ โอเคครับเริ่มได้ครับ เขาฟังจัดเลยจัดเลย
ไปเลย
กัด ไลท์ควีนยาวๆยาวๆอย่าปล่อยให้รีเลือดห้ามตีธรรมดานะโอเคฮะนี่เป็นการดวลแบบ skill ล้วนๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปใกล้ๆ
ทำไมเลือดเต็ม ไปยังไง
เลือดรีกันแล้วอะดูดิเลือดรีกันแล้วอะปักห้าม skill 2นะไลควีนโดนอีกแล้วฮะ
ได้ยินเสียเปรียบ
บอลก็โดนอีกแล้วฮะไม่มีใครเสียเปรียบนะพอๆกันเลยนะแบ็คแต่ไลควีนรู้สึกว่าจะ damage เยอะไอ้โดนหนักกว่านิดนึงเอ้าว้าวแล้ว เอา ว้าวแล้ว
เออนะ
ปัก
ดูผู้ชาย
ตอนแรกนะครับรู้สึกว่าปอนจะนำอยู่แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าปอนเริ่มเสียเปรียบนะครับ ไลควีน
เอาอุ้ย
skill หนักๆไป หนักๆไปกลางกระบาลนั้นปักเอาหลบเดินจงกรมกันปัก
A few moments later.
อีก3ทีเท่านั้น
ตายแล้ว
อีก3ทีเท่านั้นไลควีนอย่าปล่อย cooldown ให้นานไม่งั้นของเขามาแล้วของเราเพิ่งโยนมาถึงปั๊บเราต้องโยนเลย เอ้ยสวย ยังอยู่นะครับ
เอาแล้วที่นั่นลำบาก
ยังอยู่ในสนามนะครับยังอยู่ในสนาม
คูลเลอร์
คอมมานเดอร์
ดีคู่
เอายอมหรือกากเอง
อุ้ยอุ้ยจะตายแล้ว
ยอมหรือกากเองเฮ้ยครั้งต่อไปปอนไม่น่าตาย เอา
อุ้ยอุ้ย
เอา
เฮ้ยใครจะตายก่อนใครจะตายก่อน
ทีสุดท้ายทีสุดท้ายใครฆ่าก็ตาย
เอาวัด โอเคครับทุกคนครับก็แมตช์แรกนะครับตีกันจน dark เกิดอะคิดดูใช้เวลาไปสักได้ทั้งสิ้น7นาทีนะครับก็เดี๋ยวแมตช์หน้าผมว่าผมจะเพิ่มหนังสือเวทเล่มเล็กเล่มหนึ่งอะเพื่อความแรงสักนิดหนึ่งแมตช์แรกนะครับระหว่างปอนกับน้องเข้าฟ่างปอนเป็นฝ่ายชนะนะฮะเข้าไปรอในรอบชิงเลยเดี๋ยวถัดไปคู่ต่อไปเลยระหว่างแบ็กกับชนะฮะไป ถ้าพร้อมแล้วคู่ที่2อย่านะฮะใจเย็นๆนะฮะ
กดตีดิ
3 2 2ครับ2 2ครับ2ใจเย็นๆเริ่มได้ครับเอาดิ เอาแบ็กโดนไปก่อนฮะดอกหนึ่งโอ้โหอลิสแบ็กบอกป้องกูปองของพี่ซิ่งครับอลิสซิ่งแล้วครับตัววอตซิ่งโยนไปก่อนปึ๊กฝั่งนู้นก่อน stun อะหลบได้ฮะโอ้ยดูดีนี่เป็นทักษะของเขา pro player เขาไม่พูดกันเยอะหรอก
ไปเข้าไปที่นี่ อะไรแน่
ต อนนี้ชนะเสียเปรียบอยู่นะครับรู้สึกว่าแบ็กจะหลบได้หลายดอกมากนี่อาจจะเป็นผลพวงจากที่เขาเจ้าชู้ก็ได้นะฮะมันเป็น step ในการสับรางนะครับทุกคนนี่เขาจะวิ่งคล่องแปลกๆนะทุกคนนะ นี่ดูการสับรางของเขาครับ ชนะสอสมการตอนนี้กำลังคิดเยอะโยนใส่ตัวเองเฉยเลยสภาพเอา skin แม่มดมาแต่เล่นเล่นอย่างกะคางคกชนะเอาหน่อยดีอย่าทำให้ผิดหวังปากไม่ต้องเลี้ยงแบ็คจบได้จบแสดงถึงความต่างชั้นไปสิ
จะออกไปนะโอ้ เฮ้ย
ปัก
อะไรวะเมื่อกี้
ไม่ ชนะมันน่าจะกดที่มันทำให้ stun อะตอนนี้ชนะเลือดเหลืออยู่จากที่ผมมองประมาณสัก 20% นะฮะทางด้านของแบ็คยังเหลืออยู่ประมาณ 60-70 เลยนะฮะ นี่ฮะ
ตอนนี้19
ไม่มีความผมเชื่อแล้วว่าพลังความเจ้าชู้มันช่างรุนแรงเหลือเกิน
เฮ้ยเรื่องนี้พี่โยโคตรอะก็จำกันหมดโว้
ย่ากูเปิดก๊อตให้ดูไหม
ก็ยังไงวะน้องชายตอนนี้ต่อให้มึงดิ้นรนยังไงมึงก็แพ้แล้วเนี่ยต่อให้มึงดิ้นรนใช้อันติหรือมึงจะออกของให้เต็มที่ก็
กดซื้อ
ปิ้ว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 เฮ้ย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 
มึงก็แพ้แล้ว เอาเล่นลิ้นนะครับแต่ดิ้นรนไปก็เปล่าประโยชน์ครับทุกคนเอา
โอ้อะไรวะเนี่ย
ยอมแล้วจ้าเดี๋ยวบอกด้วยคนเดียว
เรียบร้อยครับทุกคนครับแพ้อย่างแบบอย่างไม่สมศักดิ์ศรีอ่ะทุกคนไม่อยากไม่คงไม่เชื่อสายตาหรอกว่าคนอย่างชนะเขาจะแบบโกงนะครับจนแบบต้องโดนปรับแพ้ก็คู่ที่2นะครับคนที่ชนะคือแบ็คคุกนะครับชนะสมการก็แพ้เรียบร้อยคนเจ้าชู้ชนะนะทุกคนโอเคครับคู่ที่3ครับเริ่มได้ปักไอตีธรรมดานะตีกลับ3ที ขอถ้าใครเปิดก่อนก็ตามนั้นเลย
เอาเลยต่อเลยต่อเลย
มันต้องเท่าเทียมอย่างนี้สิถ้าใครเผลอตีธรรมดาก็จะให้อีกฝั่งตี3ทีเลยเพราะเหลี่ยมเกิน จากที่ทางคุณริวไอซ์ได้เขาเรียกว่าได้เปรียบนะฮะตอนนี้ทางบิ๊กได้เปรียบแทนแล้วฮะ
ไปหนึ่งครับ
ปัก ปัก
จากที่เห็นนั้น
ปัก1 2 3รู้สึกว่าตานี้จะเอ็นเร็วมากเลยนะฮะรู้สึกว่าผลเนี่ยจะรู้เลยนะว่าใครชนะนะฮะเพราะว่าอีกคนนี้โคตรอ้องเลยเอาก่อน skill เอาอย่าเติมเลือดดิ
อ้าวพี่ไอ้เติมเลือดโกงโอ้อะไรวะ
เอา
ทั้งตีธรรมดาทั้งฮิวเลือด
เราต้องทำยังไงครับเนี่ยจิตก่อนครับ
ปรับแพ้ครับอย่างนี้เอาเลย
ต้องปรับแพ้แล้วแหละต้องปรับแพ้แล้วแหละเพราะมึงทั้งฮิวทั้งตีธรรมดาเลย
โอ้ my god
ไม่ต้องโอ้ my god
ไม่ต้องโอ้ my god เลยกดก็คือกดโอเคครับสำหรับคู่นี้ก็ <laughs> ไอ้บิ๊กเป็นฝ่ายชนะนะครับเพราะว่าไอ้มันโกงเกินพอผมบอกว่าใครชนะได้ค่านมลูกคือแบบทุกวิถีทางเลยอะ คือทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ค่านมลูกก็อย่างที่เห็นนะครับฝ่ายชนะก็เป็นบิ๊กนะครับคนดีนะฮะพระคุ้มครองต่อมาเป็นบิ๊กกับแบ็คเป็นคนเจ้าชู้กับคนเจ้าชู้ดวลกันคนชนะก็จะไปแข่งกับคนเจ้าชู้อีกทีก็คือปอนคลิปนี้มันอะไรกันครับเนี่ยนี่มันศึกแห่งคนเจ้าชู้โอเคครับทุกคนครับแมตช์นี้ใครชนะจะต้องเข้าไปแข่งขันกับปอนนะครับที่ชนะไปในแมตช์แรกเลยที่ไปรออยู่ในรอบชนะเลิศนะฮะก็เป็นการดวลระหว่างทางด้านของบิ๊กกับแบ็คนะครับ เริ่มได้ครับ
เอ้ยโดนอยู่
ไม่อยากดูว่าใครจะเหลี่ยมเลยครับเมื่อกี้อ้าวตีธรรมดาตีธรรมดากลับ3ทีเลย1 2 3เหลี่ยมเตอะเหลี่ยมเตอะดีนักเหลี่ยมเตอะดีนักตอนนี้แบ็คได้เปรียบอยู่นะฮะรู้สึกว่าแบ็คเนี่ยบิ๊กเนี่ยเลือดจะลดไปข้อกว่าแล้วนะครับจะเข้า2ข้อแล้ว ปัก โดนวะ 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 ปึก
เฮ้ยมันกด skill สองมาเมื่อกี้
ได้ไหมเหรอ
กดไม่ได้โอ้เหลี่ยม ทำไมเหลี่ยมจัดจังวะ
ก็เห็นตกลงตารอบแรกใช้ได้กันไง
ให้โอกาสสุดท้ายนะถ้ายัง
เรื่องมันไม่ลดเลยเมื่อกี้
เหลี่ยมเตอะอยู่นะปรับฟาวเลยนะ skill หนึ่ง skill เดียวครับผม you know the way my queen
แบ็คกูอยากได้อะแบ็คกูอยากได้แรดมวยไทยแบ็คมึงก็
เอาไปดิ
ความสามารถตัวเองอ่ะมันต้องถึงก่อนที่จะได้มันถ้ารู้ความสามารถตัวเองไม่ถึงก็ไม่ควรค่าแก่การที่จะครอบครองเดี๋ยวกูพาแบ็คมาทุก EP ดีกว่าประหยัดตังค์ดิตัว save คูปองเลยเนี่ยผู้พิทักษ์คูปอง <laughs> ผลนะมันถูกคิดไว้ตั้งแต่เริ่มแล้วครับความเจ้าชู้ของเจ้ายังไม่เท่าคุณแบ็คคุณจะมาชนะได้อย่างไรเจ้าชู้ให้เท่าก่อนแล้วถึงจะมาวัดกันปัก ลีโอน่านำอยู่เยอะมากๆครับนักพากย์ไม่ต้องพากย์อะไรเลยครับให้ภาพตรงนี้มาตัดสินนะเป็นภาพที่อนาถตามากฮะ ปักจบเกมนี้รับเกม RoV เถอะไอ้นู่นหนีไปเล่นฟรีไฟร์แล้วยังเล่นโหกับพวกมึง
ซอยเวทไอ้บิ๊กไม่
ปัก โดนทุกดอกเรามาดูกันครับว่าตอนเขาใกล้ตายเขาจะดิ้นรนยังไงเหมือนชนะหรือเปล่า ประชิดตัวก็โดนประชิดตัวก็โดน ประชิดยังไงก็โดน ก็โดนไปอีกเอาไม่ใช่ของไอ้แบ็ค
อยู่เฉยๆแล้วเนี่ย
เดิน
นั่นเดินเข้าไปจับมือเปล่า
เอา
เอาอีกแล้วอ่ะทำไมผมเจอแต่คนโกงวะ
แบ็คต่อให้เขาหน่อยให้เขาดิ้นรน ให้เขาดิ้นรนเอาตี
เฮ้ยก็ตีด้วย
มาด้วย
มึงตีธรรมดาใส่มันเลย มันเหลี่ยมเตอไอ้แบ็คเดี๋ยวแพ้
เฮ้ยเอ้ย
โอ้ย skill สองอีก
โอ้
เจ็ดเบี้ยว
ชนะนะ
ชนะหน้ามึง ก็โอเคครับแมตช์นี้ขำๆแล้วกันนะครับก็ถ้าสรุปกันตามเดิมตามก่อนที่เราวางไว้ก็แบ็คชนะนะครับทุกคนแต่ว่าให้ดวลกันจนจบเพราะว่าจะดูสันดานคนเจ้าชู้ครับว่ามันจะทำยังไงอ่ะเป็นไงเหมือนชนะเดะเหมือนคลอดและคานมาพร้อมกันอ่ะโอเคครับแมตช์สุดท้ายครับตัดสินครับคนชนะเลิศจะเลือกอะไรก็ได้ที่สามารถส่งได้ใน ROV ระหว่างแบ็คกับปอนก็นะครับน้องแบ็คเขาไปเล่น Free Fire นะถ้าสมมติแบ็คชนะก็แบ็คเขาจะไม่เอานะครับเขาจะให้คนอื่นซึ่งให้ใครก็แล้วแต่เขานะครับโอเคครับทุกคนครับคู่ที่ทุกคนเห็นอยู่ณตอนนี้นะฮะคือคู่ที่จะตัดสินแล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะและได้รับรางวัลก็คือ skin อะไรก็ได้ในเกมหนึ่ง skin นะครับแต่ว่ามันเรื่อง skin นั้นตัดทิ้งไปเลยทุกคนมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีมากกว่าครับว่าใครจะเป็นแบบคนที่แบบโลกต้องจารึกในการที่แบบใช้อาริสมาดวล1-1นะฮะปอนกับแบ็คนะฮะซึ่งไหนๆก็ตาสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับที่อยู่ด้านบนเนี่ย4/5เนี่ยลบผมไปก็เป็น3/5 3คนเนี่ยนะครับเลือกเอาว่าจะเชียร์ใครนะฮะแล้วก็ไปอยู่ข้างๆขอบสนามตามติดได้เลยว่าคุณอยากจะเชียร์คนนี้อยากให้คนนี้ชนะนะฮะก็เลือกเลยครับเชียร์ทีมไหนลงมาทีมนั้นได้เลยครับเอาวะเอาวะบิ๊กไปผิดที่หรือเปล่า
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
ใช่ใช่พี่กดผิดกดผิดกดผิด
เอากดวีดเอาดีๆชนะดีๆชนะอย่าเหลี่ยมเตอะ
อ๋อแล้ว
เฮ้ยกูเชื่อใจเพื่อนปอนี่
กด
ไปลุยก่อนเลยโอเคทุกคนครับตอนนี้น่าจะเป็น น่าจะพร้อมกันแล้วนะฮะพร้อมยังครับพร้อมยังครับเริ่มได้ครับ เอา
เฮ้ยออกมาออกมานะออกมานะ
ออกนอกเขตหรือเปล่าเมื่อกี้รู้สึกกรรมการจะเห็นนะแบ็กสู้เขาดีแบ็ก
ชัดเลยอ่ะเมื่อกี้
แบ็กแบ็กคูปองพี่เลยนะน้องชาย
ลองมืออะไรเนี่ย
เออ เออ โอเคฮะตอนนี้รู้สึกว่าจะสูสีกันมากๆฮะ คันไม้คันมือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อไปต่อไป
ไม่ได้ ไม่จบ
ไม้ต่อไปอย่าให้โดนมังกรสิเข้าไปเลยให้มังกรร่วมด้วยให้มังกรร่วมด้วย
มาดิ
ก็มาดิ
อ๋อเอาก่อน
ก็ให้มังกร
มึงช่วย
ร่วมด้วยเอาไปดิชนละมุนมั่วๆไปเลยแต่เอาดิอะ มังกรอยู่ฝั่งใครมังกรมังกร มังกร
ไม่ออกมาละ
เอามังกร ยังไงยังไงยังไง
เฮ้ยมังกรพี่เออนี่เอามาดิ
เอ อ เออ
นี่เอามาดิ
เออ
อะไร อะไร
เออ รู้เรื่อง
ทีมเขาว่าแค่สามคนเลย
กองเชียร์เขาถึงกับทนไม่ได้อะครับก็แบ็คชนะแบ็คเลือกมาเลยดีกว่าแบ็คจะให้ใคร
ก็ให้คนที่เชียร์ผมอะเมื่อกี้
กูก็เชียร์มึงอะแบ็คกูก็เชียร์มึง
ไลควีนเขาให้แล้วเราห้ามปฏิเสธเอา skin ไหน
แล้วถ้าไลฟ์พีไม่เอาให้บิ๊กก็ได้
ไม่ไลควีนไลควีนไลควีน
ไม่
อย่าสนใจเราต้องได้เราต้องเอาไว้ก่อนของเงี้ย
มันไม่ได้มาได้จากตัวเอง
ว่ามา
น้องสาวพูดไปสิว่ามวยไทย
น้องเข้าฟังพูดไปซิว่าตัวอื่น
อย่าได้เกรงใจเขาบ้างอย่าได้เกรง
เงียบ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 กำลังฟังเสียงน้องเขาอยู่เสียงพวกมึงกบหมดเลยอะ
เขาเป็นคาเฟนี่
คาเวนี่ skin ไหนครับ ultimate เลยจ้า
อัลติเมท
โอเคพี่ส่งให้แล้วเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวพี่ย่าเดี๋ยว
คาเฟนี่
เอ้าส่งไปแล้ว
พี่ย่า
เอาก็อีกตัวหนึ่งแล้วแหละย่ามันส่งผิดอะครับ
ยัง
มันต้องอีกตัวย่าส่งผิด
ฮะยัง
ไม่
เหมือนมวยไทยนะเหมือนแบบมวยไทย
ทำไมส่งผิดยังไงอะเมื่อกี้บอกว่าคาเฟนี่ไหม
คาเฟนี่ค่ะ
ใช่ได้ยิน
พี่ส่งคาเฟนี่ไปแล้ว ultimate
เฮ้ย
คนที่สองคนระดับสองก็ไม่ใช่ว่าไม่มีรางวัลนะเว้ยเลือกมาเลย epic skin ไหน
ได้หมดแล้วแต่คุณย่าเลย
ฮีโร่อี <laughs> แล้วแต่กูนะ
แต่พี่อะเอาแบบใช้งานได้อะพี่
โอเคได้
ปอนไม่ขอ ดีเจนดิต่อรองดิต่อรองดิลองต่อรอง
legend ได้ไหมครับ
อย่าเหลี่ยมเติม
ไม่ทันแล้วอย่าเหลี่ยม
เอ้ามีแล้วมันบอกว่าแล้วแต่กูใช่ไหมกูจะเลือกให้เอง
อีโลอีกอีเหี้ย
อ๋อ heroic เหรอ epic เนี่ย
อีปีก
อันแล้วแต่มัน
เอาปอนส่งให้แล้วเอามีอีกแล้ว ปอนมีทุกอย่างแล้วอะ
กระตุกอะไรไม่รู้สงกรานต์ก็เป็น epic นะครับ
มันสนุกเลยพี่คุณ
อ่ะ ส่งแล้วเรียบร้อยโอเคครับทุกคนก็ถ้าอยากดูตัวไหนดวลกัน skill ไหนก็ลองเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับคลิปนี้ยาวมากๆแล้วไม่รู้กี่นาทีเนี่ยแบบดวลกันหลายตาจัดเลยก็คลิปหน้าอาจจะเหลือสัก2คู่แล้วเข้าชิงเลยอะไรอย่างนี้นะสำหรับวันนี้ก็สนุกมากแล้วนะครับขอบคุณแบ็คคุงแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยแล้วก็มีเพื่อนเข้ามาหลายหลายคนเลยหลายทีมเลยก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด see first ด้วยนะครับบ๊ายบาย